น้องรักได้เวลาทำการบ้านแล้ว
ขี้เกียจทำอ่ะพี่โมหนูอยากเล่นเกม
น้องก็ตั้งใจทำหน่อยสิถ้าทำไม่เสร็จเดี๋ยวแม่ก็ด่าพี่อีกอะ
ก็มันยากอ่ะหนูทำไม่ได้หรอก
มันยากตรงไหนวะมีแต่โจทย์ง่ายๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ง่ายจริงเหรอไหนพี่โมลองถามหนูมาสักข้อสิ
ได้สิน้องรักข้อนี้ง่ายมากเลย หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ถ้าแค่นี้มึงตอบไม่ได้นะไม่ต้องมาเรียกพี่ว่าพี่เลย
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเว้ยกูจะบ้าตายมึงโง่จังวะ
โง่จริงเหรอไอโม
เดี๋ยวก่อนนะนี่น้องเรียกพี่ว่าไอ้เลยเหรอกูเป็นพี่มึงนะเว้ย
ก็แกบอกเองถ้าตอบไม่ได้ไม่ต้องมาเรียกว่าพี่นี่ไอโมบาย
คงถูกใจแกมากสินะ
ไอโมไอโมไอโม
เลิกพูดได้แล้วน้องเดี๋ยวพี่จะเล่นมายากลให้ดู
มายากลอะไรเหรอพี่โม
ดูหนังสือนี่ให้ดีนะ วันนี้ขอเปลี่ยนจากสอนการบ้านเป็นสอนมวยแกแทนแล้วกัน นี่โมแกสอนการบ้านน้องเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่ได้สอนเลยครับแม่น้องกลับมาจากโรงเรียนก็นอนเลยครับปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่น จริงเหรอนอนได้นอนดีไอ้ลูกคนนี้สงสัยที่โรงเรียนเรียนหนักสินะถึงได้เพลียขนาดนี้น่ะ คงงั้นแหละครับแม่เดี๋ยวถ้าน้องตื่นโมสอนการบ้านน้องเองครับดีมากเลยลูกงั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้แม่ให้ไปเที่ยวพักผ่อนตามสบายเลยดีไหม จริงเหรอครับแม่ให้ไปเที่ยวจริงเหรอครับขอบคุณมากครับ
เย้ได้ไปเที่ยวแล้วเว้ย
ถ้างั้นแม่ฝากน้องด้วยนะเดี๋ยวแม่จะไปดินเนอร์กับพ่อก่อน ไปเที่ยวไหนเหรอพี่โมขอหนูไปด้วยสิไปด้วยไม่ได้หรอกน้องพี่ไปกับเพื่อนๆเด็กๆไม่ควรไปมันอันตราย
ไม่ให้ไปงั้นหนูฟ้องแม่นะแม่